เราเ,าเป็นเสาบริการบเล่นเลโก้ใช่ครับปกติเนี่ยเราเป็นสาวกในการเล่นเลโก้อยู่แล้วครับบางทีเนี่ยต่อจนถึงขั้นแบบว่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวใช่ครับผมก็บางทีเนี่ยบางตัวขึ้นอยู่ความยากครับบางวันเนี่ยเคยต่อไปมากสุดประมาณ3-4วันจริงจริงการเล่นเลโก้เนี่มันมันช่วยเสริมิตใจหรือเปล่จริงๆแล้วว่ามันเป็นการสร้างสมาธิให้กับคนมากๆนะครับคู่เวลาเราต่อนี่เราแทบจะโฟกัสแต่ตัว ตัวจิ๊กซอว์หรือตัวเลโก้อันนี้โดยเฉพาะเลยเราแทบจะไม่ได้จับมือถือเลยคือมันมีวันหนึ่งที่แบบทุกคนโทรมาแล้วโอบแบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้รับโทรศัพท์เลยหรือไม่ไแทบ,บจะไม่ได้ตอบไลน์เลยผมนั่งต่อเลโก้อยู่ไปเรื่อยๆที่จริงเราติ่มต่อเลโก้ตั้งตกี่ปวครับผมโอ้ยจริงๆก็ต่อมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆนะครับใช่คือเหมือนกับว่าแต่ละคนเวลาแบบที่บ้านซื้อแบบคือพ่อกับแม่ก็จะซื้ออะไรมาฝากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วคือหรือแบบว่าคนอื่นๆจะซื้อของมาฝากล้ก็็ส่งมาเเปนโอะไรครคับ ทุกวันนี้ยังต่อยครับอาทิตย์ที่แล้ว2อ,อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งต่อกาเดียโนบดีกาไลซี่เสร็จแต่ตัวอาที่ตนี้มาต่อยากที่สุดในชีวิตที่ต่อได้สำเร็จทุกคนจริงๆโอร,อรู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ต่อยากมากมีคนเคยขูไว้ว่าต่อกัน7วันวันละประมาณ4ชั่วโมงแต่ว่ายังต่อยังไม่ได้เริ่มต่อชื่อตัวว่าแบ็กเพนเตอร์ใช่ ยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อเลยยังเป็นวางกล่องวางตั้งอยู่ที่บ้านแต่ก็เป็นโปรของเราที่จะต้องทำให้ได้ใช่แต่ว่ามันมีอันนึงที่ชาเลนจ์กว่าคือแม่แม่อบเขาคืบเคยมีสนามบอลโอทัฟฟ์อยู่เป็นเลโก้โอทฟอัฟฟ์แล้วแม่เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นว่ากล่องมันผุทีนี้ด้วยความที่เขาคิดอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้เขาอะเอากล่องทั้งหมดอะ ทิ้งไปเอาคู่มือทิ้งไปแล้วก็เอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดอ่ะฉีกเสร็จปุ๊บแล้วเทรวมกันอยู่ในกล่องเดียวเป็นการทำยังไงอ่ะเป็นการทำชาเลนจ์ทุกวันนี้ยังอยู่ในกล่องนั้นอยู่เลยใช่ไม่ขึ้นโครงไม่ขึ้นอะไรเลยยังไม่ได้ขึ้นโครงอะไรเลยโอก็เลยรู้สึกว่าโอก็บอกแม่ว่าแม่เสื้อผ้าหรืออะไรทุกอย่างทําได้หมดเลยนะอันเนี้ยแม่เลโก้โหทำทำไมใช่วันนี้พดี๋ยวได้ฟังหน่อยครับผมที่สุดรวม2ตัวแล้วก็ตรงต่าง ก็สใช่ครับผมทุกวันนี้นะครับเลโก้เนี่ยเป็นที่ฮิตมากๆเลยสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมบางตัวเนี่ยซื้อแล้วก็คือหมดแล้วก็คือหมดเลยบางตัวเนี่ยก็คือราคาขึ้นกันเยอะแยะมากมายวันนี้เนี่ย คือเลโก้เขาคอลลาเบเรชันกับตัวดิสนีย์ครบรอบ100ปีพอดีมีตัวละครน้าร่าน้ารักงออกมาเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์หรือว่าตัวละครต่างๆนะครับผม,ผมรู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความน่ารักในของตัวเองหรือว่าจะเป็นเลโก้ที่มีสไตล์เท่ๆไม่ว่าจะเป็นเลโก้เทคนิคหรืออะไรอย่างงี้ก็ตามแล้วก็อยากจะฝากด้วยนะมีของแบบเยอะแยะให้ทุกคนมากมายได้เลือกสรรกันจริงๆเพราะฉะนั้นมาช้อปปิ้งกันครับเอาไปหมช่วงนี้ครับผมยิ้มยันจนใส่ว่าไงใช่ไหมครับช่วงนี้โอเคครับผมก็กลัับบมมมาาาายยิิ้้้ไดกกลลออีทต์แวเนะ เราสองภัคกันทุกหนึ่งอาทิตย์ใช่ใช่กลับมาท่ันไต่ทำดีขึ้นเรื่อยๆใช่ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมแต่ว่ามันก็ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมไหมยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมก็พยายามยิ้มอยู่ทุกวันนี้ใช่ทำไมต้องใช้เขาก็พยายามครับไม่ก็คือทุกคนก็อยากเห็นเรายิ้มไงเราก็แบบว่าคือเรามันเป็นช่วงที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรเดินผ่านจุดต่างๆมาอะไรอย่างนี้ใช่ครับแต่ว่ามันก็ได้กําลังใจที่ดีค่อนข้างจะเยอะเยอะเลยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกวันนี้เดินห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนเดินเข้ามาบอก่จับมือแล้วบอกว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยเงยใช่ครับตอนเราตอบนะแต่ว่าผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับบอกว่าก็ได้คือเขาเขาบอกเราสู้ๆเขาให้กำลังใจเราก็บอกว่าขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ครับใช่ใช่ เยอะเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นกําลังใจในชีวิตเราเหมือนกันคือมันเป็นเหมือนสิ่งที่เติมไฟในชีวิตเราเหมือนกันอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราท้อเราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยวันหนึ่งมีคนมาให้กําลังใจเราก็แบบอยากจะลงไปทํามันให้เต็มที่อาจจะเป็นแบบว่าคือเขาคงเห็นเราแบบดูแบบยิ้มน้อยหรืออะไรเงี้ยแหละจริงๆคือเราก็ พยายามอยู่พยายามแบบโอเคขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่แบบว่าเราจะเศร้ามันไปเรื่อยๆไม่จริงหรอครับคือผมรู้สึกว่าคนเราต้องใช้ชีวิตต่อจริงจริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจะมีแฟนขำคอยให้กำลังใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทํางานเฮ้ อย่างในไลน์สแควร์หรืออะไรเงี้ยเขาจะมีคนมาบอกว่าพี่โอมวันนี้ทางานสู้ๆนะขอให้เป็นวันที่สดใสของพี่โอมนะอะไรเงี้ยก่อนน้าจะเกิดเหตุการณ์หรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับเป็นปกติอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบมันเป็นการฮิวใจกันในระดับแบบมากๆเลยนะ ใมุก็ไม่แพ้วเลยนะยไม่ได้ใส่แกรมก็ไม่ไ,ได้โชว์อะไรเลยทุกคนมานั่งโฟกัสเองเอออย่างไรครับคือเป็นรูปเ <st> ก่ารูปใหม่หรือรูปอัปเดตล่าสุดอะไรครับจริงๆแล้วก็เป็นรูปที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่นะก่อนที่จะตัดผมสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ก็อยากจะเปลีป่ยนลุคบ้างอะไรก็คือแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็แบบว่ามีลงบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่คือบางคนเขาก็โฟกัสอย่างอื่นใช่ไม่ได้ไม่ได้นั่งใจโชว์ใช่ไหมครับไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจตอนถ่ายไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร ใช่ใช่ใช่อะไรนะเปิดแมโดนเวลาคุณโดนโฟกัสอ่ะเขาโฟกัสหยุดอ่ะเราก็หยะคือบางทีตอนแรกเรางงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรอหมายถึงว่าทําไมคนถึงมาโฟกัสที่มือเราแบบว่าออคอมเมนต์เยอะกว่าเดิมใช่บอกว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสที่มือเราว่าเกิดอะไรขึ้นวะคือแล้วเราก็เลยแบบว่าถามทุกคนว่าทําไมหรอการที่เราแบบว่าแบบการที่เรามีมีเส้นเลือดที่มือเยอะมันเป็นยังไงหรอคือมันมันเกิดความรู้สึกอะไรกับพวกเขาหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ้ยดูแล้วมันแบบมันแบบ มันขาอ่อนอะไรเงี้ยมันขาอ่อนยังไงวะอะไรเงี้ยมันือว่าเขาไหนจะกังวลให้เราผอมเกินไปจนหนึ่งเส้นเลือดที่มือชัดไม่หรอกคือบางคนเขาก็แบบเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนเขาเป็นพยาบาลเนาะเขาบอกว่าโอ้โหเส้นเลือดแบบนี้นะมันหมั่นเขี้ยวมากเลยมันอยากแบบเปิดไอวีที่เส้นเลือดเลยอะไรเงี้ยใช่ครับผมประมาณนี้ใช่เคยสังเกตตัวเองไม่อด่าจากเส้นเลือดที่มือแล้วมีบริเวณไหนที่แบบเส้นเลือดขึ้นชัดไหม่อนที่เท้าครับใช่คือปกติถ้าสมมติเราเราใส่รองเท้าแตะคือปกติอ่ะ ที่เท้ามันชัดกว่าที่มืออแต่ไม่มีอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่หยาบคายมาไม่มีไม่มีเขาก็แบบมีแซวอะไรอย่างเงี้ยนะแบบแซวว่าโอ้ยที่มือชัดขนาดนี้ที่อื่นจะชัดขนาดไหนอ,อะไร่าเงี้ย แหละแล้วเราตอบไปว่าแั่ที่ไหนที่เท้าใช่เท้าที่ที่เราแบบอย่างหลังนี่แบบคือจูดิ้งหนักอะไรกั่เงี้ยคือแบบไม่จูดิ้งไม่ใช่ของเราหรือว่าเราตั้งใจแบบว่าอยากจะแบบคือกึมไลท์กับเป็นแตร์คือเวลาคนมันมีบ้างมันก็แบบมีวอร์บเปแบมบ้างเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยครับผมว่าเป็นเพราะเราเที่ยวทะเลบ่อยใช่ไปเที่ยวทะเลบ่อยใช่ครับผว่าสดอันนี้ถานอกจารย์จีหน่อยว่าสดเราแทบจริงไหมนะคะสดเราแทบจริงไหมเหรอ ไม่รู้ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเอาละกันเออประมาณนี้ว่าจะเกิดต่อไปนะคะไม่รู้เราก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ครับครับเขาดังซิงเกิลที่สองอะไรครับคุณพัชครับก็ซิงเกิลที่สองนะครับเพิ่งถ่ายเอ็มวีเมื่อวานก็คาดว่าน่าจะปล่อยประมาณกลางเดือนหน้าครับผมประมาณช่วงประมาณยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่ายเอ็มวีมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าภาพสวยเนื้อเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครเป็นคนสตอรี่ใครเป็นคนเขียนสตอรี่อหครับคือเราก็ให้ทางทีมงานครับผมคิดมาเป็นทางพูมกับเขาคิดมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาตกลงกันว่าเ้จะเอาเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างงี้ครับแล้วมีส่วนใส่ไอเดียไปเยอะมากน้อยันไหนใส่ไอเดียไปจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นความคิดเขาเป็นหลักเลยตอนแรกแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเราอยากแก้จุดนี้หรือเราอยากเพิ่มจุดนี้ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่ามาคุยกันแล้วก็เจอตรงกลางมันดีตรงที่แบบเราทางานกับเขาง่ายอะไรเงี้ยครับไอเกียนี้จะเป็นยังไง เนี่ยเพลงครับกลัวไหมกลัวไหมกลัวคนจะจับมาคุคุณก็มาเลยกับชีวิตจะไหมมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอฟังกันละกันคือมันก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นอบในอีกพาร์ทหนึ่งคือเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็นพาร์ทในการโฟกัสด้านการร้องมากขึ้นนะคะคือรู้สึกว่าเพลงนี้คือเราเคยเราเคยบอกว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นศักยภาพในการร้องเพลงของเราเราก็เลยแบบว่าอยากร้องเพลงที่มันแบบ ให้มันดีอ่ะแล้วคือโปรดิวเซอร์แต่งมาเขาก็บอกว่าเออน่าอยากร้องเพลงยากไม่ใช่หรออ่านี่ไงยากพอไหมอตองอมอัดเสียงโปหัวเลยโอ้โหพี่ผมก็ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้เนาะแล้วมันก็มีการเล่าเรื่องด้วยการสื่อสารด้วยมันก็เลยค่อนข้างยากเราจะมาแนโวเคิลเลยเหรอไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันรู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โอแบบชอบแล้วก็ตั้งใจทํากับเพลงนี้มากๆคือรู้สึกว่า กระสุนเรามีจํากัดเนาะหมายถึงเวลาเราลงแรงลงเงินไปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีจํากัดเราเลยอยากจะทําให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจและความชอบของเรา<ล>จริงๆคมตั้งใจมากๆแต่กดดันไมดการลงงานไม่กดดันหรอกครับอย่างที่โอบอกว่ามันเกิดจากความชอบเรามากกว่าคือวันหนึ่งเราทําเพลงนี้ไปแล้วเรารู้สึกว่าอีกสิปีข้างหน้าเรากลับมามองแล้วร,รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังชอบผลงานชิ้นนี้ของเราอยู่เราก็รู้สึกโอเคแล้วนะไม่ว่าฟีดแบ็กมันจบมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบมันก็จบแล้วแตไม่ได้เอาเรื่องราแล้วใส่ไปในเพลง อะไรนะไม่เกี่ยวไม่เยไม่เกี่ยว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 ไม่มีไม่มีถ้าเกิดมีใครเกิดเอามาโยงอ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของการตีความของแต่ละคนใช่เราไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้แต่ได้เห็นต่าเมื่อไหร่ครับได้ช่วงประมาณกรกฎาคมครับผมคือเดี๋ยวโอบจะต้องคือเมื่อวานเพื่อไทยมีเสร็จเนาะแล้วเราก็เลยอยากจะคือเพลงนี้เราทำมาสักพักหนึ่งแล้วเราอยากจะปล่อยให้มันไปสู่สาธารณชนเทบ้างที่สักทีหนึ่งอะไรใช่ครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ